งานคือกริบแล้วก็เนี๊ยบมากสีคือสวยมันวาวเหมือนออกมาใหม่เลย สวัสดีค่ะ พี่ชื่ออ้อมนะคะ อันนี้พี่โอมค่ะ Benz E สามห้าศูนย์ E Dynamic เอ เอ็ม จี ตัวใหม่ล่าสุดที่เพิ่งออกค่ะ ก็ดูงานแล้วอะค่ะเมื่อกี้งานคือกริบแล้วก็เนี๊ยบมากสีคือสวยมันวาวเหมือนออกมาใหม่เลยเนาะแล้วก็เห็นบอกว่าเป็นรุ่นที่ดีด้วยคือเลือกตัว ที พี ยู Quality ดีเมื่อกี้ไปลองดูงานค่ะก็คือไม่ได้มีในแง่ของพวกรอยหรือว่าอะไรเลยก็อันนี้ประทับใจมากๆกับผลงานที่ทำแล้วก็ที่เลือกนะคะก็เดี๋ยวคงอยู่กันยาวๆ แล้วก็ในแง่ของการบริการอะไรเงี้ยค่ะสำหรับคนที่เป็นเจ้าของรถใหม่เนอะก็คงจะรู้ว่าค่อนข้างจะห่วงรถมากอะไรเงี้ยแต่ว่าที่เนี่ยให้การดูแลเป็นอย่างดีมีการส่งไลน์หาพี่ตลอดว่าแบบว่าตอนนี้รถเป็นยังไงบ้างส่งรูปให้ดูด้วยซ้ำว่ารอยขนแมวตรงนี้เป็นยังไงตรงนี้พี่ปิดเรียบร้อยแล้วนะ progress ในการที่จะให้มารับรถเนี่ยอีกกี่วันแล้วก็มีการคอยถามความพึงพอใจเสมอรวมถึงสินค้าที่พอหลังจากที่ซื้อแพ็คแล้วอ่ะก็มีการแนะนำข้อระเบียบต่างๆที่ควรจะต้องทำในการดูแลรถให้ดียิ่งขึ้นอ่ะต้องทำอะไรยังไงบ้างซึ่งในพี่ว่าในแง่ของการบริการก็คือแบบ the best นะคะก็อันนี้ประทับใจมากๆกับบริการที่มาในวันนี้ค่ะ เป็นรถคันที่สองนะคะก็คือซื้อเบนซ์มาสองคันแล้วแต่ว่าคันแรกหลังจากที่เราเจอปัญหาระยะยาวมานานๆเมื่อก่อนคิดเหมือนกันว่าเราจะเคลือบเซรามิกดีหรือว่าจะเป็นในแง่ของการ wrap รถตอนนั้นที่พี่เลือกใช้คือจะเป็นเรื่องของเซรามิกแต่ว่าในแง่ของเซรามิกอะพอหลังจากที่ระยะเวลาผ่านมานานอย่างเงี้ยค่ะก็รู้สึกว่ามันมีในแง่ของรอยอย่างเช่นเรื่องขนแมวเรื่องของรอยเล็บเวลาเราเปิดค่อนข้างที่จะเยอะหรือว่าเวลาที่โดนนกอะค่ะอึใส่อะไรเงี้ยอึใส่มันก็จะแบบกินรอยดังนั้นอะหลังจากที่เจอปัญหาครั้งที่แล้วก็รู้สึกว่าอันนี้ครั้งใหม่อะอยากจะลอง wrap รถก็เลยเริ่มมีการหาข้อมูลต่างๆแล้วก็เห็นหลายเจ้าเลยนะคะที่มีเสนอในแง่ของข้อมูลแต่ว่าหลังจากที่ดู research ดู feedback ดูรีวิวใน Google ด้วยที่มีคนมาที่เนี่ยก็บอกว่าคุณภาพก็ดีดูแลลูกค้าก็ดีก็เลยตัดสินใจมาที่ ARCTIC นะคะเป็นครั้งแรกกับคันแรกแล้วก็ประทับใจมากๆและเดี๋ยวจะมีคันอื่นๆที่จะตามมาแล้วเดี๋ยวจะเอามาแปะอีก อันนี้เป็นคันแรกที่พี่ wrap รอบคันก็เลยทำข้อหาข้อมูลมาเยอะมากเนอะแล้วก็เจอทางใน Facebook ก่อนเสร็จแล้วก็ไปหาในพันทิปด้วยแล้วก็ดู Google Search หลายอย่างแล้วก็มาเจอที่นี่เสร็จแล้วหลังจากนั้นอ่ะเห็นโฆษณาก็เลยเช็คคุยไลน์แล้วก็มีการถามข้อมูลซึ่งทางน้องทีมงานที่เนี่ยน้องเอ็มน้องอะไรคือช่วยดีมากก็คือให้ข้อมูลทุกอย่างว่าจะเป็นสินค้ามีตัวอะไรบ้างตัวไหนที่ต้องติดเอ่อลักษณะของแพ็กเกจที่มีแล้วก็มีการเสนอโปรโมชั่นที่ดีให้กับทางพี่ด้วยนะคะก็เลยตัดสินใจมาทำที่นี่เป็นครั้งแรกค่ะ